ต้องมารอแล้ว เพราะฉะนั้นมันพิจารณาวันพุธอ่ะท่อน้ำเสร็จภายในวันอังคารไหม
ทันค่ะทัน
ถ้าเกิดว่า
อันนี้ก็ไม่กี่ตังค์
มาแล้วมันต้องผ่านสภาที่หรือเปล่า
ไม่ต้อง
แล้วใช้เงินสะสมอ่ะใช้เงินอะไร
เขาก็ให้ที่
เอา
ที่ดินทรายเก็บน้ำบ่อเนี่ยจะไม่อยู่
อันนี้จ่ายเป็นสองหมู่บ้าน เราไม่มีแท้งเราจะดัน
ฮะ
อ๋อ มาทำไม
3 เมตรครับ ฮะจากตรงเนี้ยเหรอ
ลึกเพิ่มจากเดิม
ได้ครับ จากเดิมมันนี่มันลึกแค่1.80 เมตรครับ เราจะลึกให้ได้3 เมตรนะครับ ไม่แล้วความยาวเท่าไหร่ครับ
เอานายกเข้ามา
ยินดีที่จะชำระ สำหรับไม่ประหยัดรายจ่ายของครัวเรือนด้วย
ไม่เขากลัวเข้ามาลึกไงมันลดไม่เป็นไรแต่มันออกนี่เลยป่ะ เดี๋ยวให้เขานำออกไป เดี๋ยวนำออกไปหน่อย
แล้วนายครับแล้วจอดดูอีกป่ะหรือนำออก
นำออกไปเลย